สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 8 สิงหา 2015 2558 นะครับ วันนี้ก็ ผ่านมาหลายเดือนแล้วนะครับ หลังจากที่มีข่าว ออกโทรทัศน์ว่า คนไทยเอาเงินไปฝากที่ลาวเยอะมากนะครับ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ แต่ว่า ผมไปก่อนที่จะมีข่าวออกมาซะอีกนะครับ ก็มีนะครับนักวิเคราะห์นะครับ ถูกบ้างผิดบ้างนะครับ ก็ไม่รู้เดี๋ยวดู graph กันก็จะรู้นะครับ จะมีนักวิเคราะห์บางส่วนพูดว่าเงิน กีบนะครับ มีความผันผวนนะครับ คราวนี้ เรามาดูกันดู graph ชัดๆเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นยังไง นะครับ ผมจะใช้ข้อมูลจาก Google Finance นะครับ ก็เป็นข้อมูลที่ดูง่ายนะครับ โดยจะใช้นะครับ ดอลลาร์เป็นหลักนะครับ เข้าไปเลยนะครับ Google Finance ดูง่ายมากนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เราก็จะเห็น graph นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้นะครับ เงิน ดอลลาร์นะครับ แข็งมากนะครับ35 หน่อยๆแล้วนะครับ ก็มีแนวโน้มจะขึ้นไปอีกนะครับ ขึ้นไม่ขึ้นไม่รู้นะ แต่ว่าแนวโน้มพูดถึงแนวโน้มมีแนวโน้มจะขึ้นได้ เพราะว่า ทางจีนกับอเมริกาเนี่ยมี ปัญหากันนิดหน่อยนะครับ ก็มีการทุบกันบ้างนะครับ ทุบค่าเงินทุบตลาดหุ้นกันนะครับ โอเคอันนั้นก็ผ่านไปนะครับ เราไม่พูดเป็นเรื่องของคนอื่นเขานะครับ คราวนี้เราก็มาดูว่า graph ตรงนี้ดูยังไงนะครับ ผมจะดูแค่ตรงนี้คร่าวๆนะครับ มันก็จะมี ข่าวสารให้ดูด้านข้างนะครับ สามารถที่จะ เลือกวัน ได้นะครับ แล้วก็เลือก ตัวที่แบบมันเป็นข่าวเด่นนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะ ดูตำแหน่งของแต่ละวันได้นะครับ ตรงนี้น่าจะอ้างอิงจากค่าเฉลี่ยกลางนะครับของตลาดทั่วโลกนะครับ อันนี้ผมคาดเดานะครับ อาจจะไม่ใช่แต่ว่ามันก็จะอยู่ราวๆนี้แหละ แต่ว่าถ้าเรทของธนาคาร เรทของ ร้านแลกเงินอะไรต่างๆ มันก็อาจจะมี ไม่เท่ากันนะครับ อาจจะมีบวกมีลบนะครับ graph ตัวนี้นะครับมันก็สามารถที่จะดูได้หลายช่วงเวลานะครับ ก็จะมี1เดือน3เดือน1เดือนนะครับ3เดือน6เดือน ต้นปีถึง ปัจจุบันนะครับ1ปีที่ผ่านมา5ปี10ปี นะครับ แล้วก็อันนี้คือข้อมูลทั้งหมดที่ Google เก็บสถิติมาตั้งแต่ประมาณปี 1999 นะครับ ก็ ละเอียดดีนะครับ ค่อนข้างที่จะเห็นอะไรเยอะนะครับ graph ตัวนี้มันก็จะบอกเราได้เลยว่า ค่าเงิน ประเทศไหนเป็นยังไงนะครับมันก็สามารถที่จะเปรียบเทียบได้ นะครับมันก็ ปอนด์สเตอร์ลิงนะครับอันนี้ก็คลิกได้นะครับ Japanese Yen นะครับรอแป๊บหนึ่ง คือมันสามารถที่จะรู้ได้เลยว่า ค่าเงิน ประเทศไหนเนี่ยที่มันผันผวนนะครับไม่มีใครมาหลอกเราได้นะครับเพราะว่านี่คือข้อมูลจริงนะครับ นักวิเคราะห์นะครับจะวิเคราะห์อะไรก็แล้วแต่นะครับ บางทีเนี่ยเขา พูดต่อๆกันมาก็มีนะครับแต่ว่าตัวสำคัญที่เราต้องรู้ก็คือตัวเนี้ยข้อมูลจริงๆคือ graph เนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยว่าเป็นยังไงนะครับ มันก็จะมีหลายตัวนะครับ คราวนี้นะครับ ตัวนี้เราอยู่ที่ค่าเงินบาทใช่ไหมครับ คราวนี้อยากจะรู้ว่า เงินกีบเนี่ยเป็นยังไงนะครับตัวย่อของเงินกีบก็คือ LAK นะครับ เห็นไหม นะครับมีใครเห็นค่าเงินกีบบ้างนี่คือ ค่าเงินกีบคือเส้นสีแดงนะครับ สังเกตว่า เงินกีบเนี่ยนะครับก็ จะวิ่ง เทียบกับ เงินบาทนะครับ โดยใช้ดอลลาร์เป็นตั้งนะครับแล้วก็เทียบเงินบาทกับเงินกีบนะครับจะเห็นว่า graph ของเงินกีบเนี่ย จะวิ่งค่อนข้างตรงกว่านะครับ ตรงกว่านะครับจะไม่ค่อยขึ้นไม่ค่อยลงมากนะครับ สังเกตได้ชัดเจนนะครับส่วนเงินบาทเนี่ย ขึ้นสูงลงสูงนะครับ ใน1ปีมีขึ้นสูงลงสูงเยอะมากนะครับ ลองย้อนไปดู จะมีช่วงที่ ตอนนี้เงินบาทช่วง ตั้งแต่ กรกฎามาเนี่ยเงินบาทเนี่ยลงเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้น graph ตัวนี้มัน graph ของเงินดอลลาร์เนี่ยเมื่อเทียบบาทมันก็จะขึ้นนะครับ โอเคเราย้อนไปดูนะครับ5 ปี ย้อนไปดู5 ปีนะครับก็จะเห็นว่า เงินกีบก็ยังนิ่งกว่าเงินบาทอยู่ดีนะครับแต่ว่าช่วงที่มีวิกฤตเศรษฐกิจ อะไรบ้างเนี่ยมันก็จะมี ตามกันมาบ้างนะครับเพราะว่า เศรษฐกิจในเอเชียเนี่ยมันจะอาศัยอยู่ วงจรเดียวกันนะครับก็จะมีกระทบกระเทือนบ้างแต่สังเกตว่า graph ของเงินกีบเนี่ยนะครับเสถียรนะโดยเฉพาะช่วงปี 2004 เนี่ย เสถียรมากเลยนะครับ แต่ว่าพอมาปีนี้ก็มีขยุกขยิกนิดหน่อย คราวนี้มาดูนะครับเปรียบเทียบ ลองยูโรดูบ้างนะครับ ตอนนี้ยูโรเนี่ยค่อนข้างที่จะ ลงนะครับยูโรนี่ลงมาเยอะนะครับ แต่ว่าแนวโน้มก็คือว่ามันจะเหมือนกับพยายามจะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปนะครับ ยูโรลงก็เพราะว่าปัญหาที่ กรีซนะครับแล้วก็มี เรื่องของการ sanction อะไรรัสเซียนะครับก็ทำให้มีปัญหาเศรษฐกิจนะครับมันก็จะวุ่นวายนิดหน่อยนะครับตอนนี้ก็ จะอยู่ที่ 38.546 นะครับ โอเคเราลองย้อนไปดูนะครับ3 เดือน 6 เดือนตั้งแต่ต้นปีมานะครับ โอเคว่าถ้านับประมาณ ย้อนไปประมาณครบปีเนี่ยก็จะเห็นว่าตอนนี้ยูโรเนี่ยลงมาเยอะมากนะครับ ค่าของยูโรลงมาเยอะมากแล้วก็ ยังมีแนวโน้มที่จะ ขึ้นลงบอกไม่ได้นะครับเพราะว่า graph แปลกมาก นะครับค่อนข้างที่จะแบบมันจะมีวิกฤตมีอะไรเข้ามาแทรกนะครับซึ่งไม่มีใคร คาดเดาได้นะครับแต่ว่าเป็นช่วงที่ ยุโรปเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นขาลงนะครับมีปัญหาหลายๆอย่างนะครับทั้งทางกรีซทางรัสเซียนะครับแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็ปัญหากับจีนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาดู นะครับ ว่าถ้ายูโรเนี่ยเทียบกับกีบเนี่ยจะเป็นยังไง เห็นเลยว่า ถ้าเทียบกับกีบเนี่ยนะครับ ก็ไม่ค่อยต่างกับเงินบาทเท่าไหร่นะครับแสดงว่าตัวเงินยูโรเองเนี่ย ค่อนข้างที่จะ มีความผันผวนสูงนะครับ ยังไม่เสถียรนะครับ ยูโรนี่ไม่เสถียรนะครับ จะ ขยุกขยิกนะครับตามๆกันนะครับ แต่ว่าคือถ้าเป็นแนวโน้มอย่างเงี้ยก็หมายความว่า มันมีกับพลังของมันในตัวนะครับที่จะ ส่งผลกับ เงินสกุลอื่นๆในเอเชียได้นะครับลองดูสกุลอื่นๆบ้างยูโรกับเยน โอเคก็ ตามนี้นะครับ ยูโรกับปอนด์ นะครับสังเกตว่ายูโรก็มีพลังสูงเหมือนกันนะครับ graph ก็เป็นใน ทิศทางเดียวกันนะตอนนี้ดูเล่นๆนะครับ ตอนนี้นะครับก็ ท่านก็วิเคราะห์เองนะครับว่า graph เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับใครก็มากดดูได้นะครับไม่มีใคร หลอก ใครได้นะครับ ข้อมูลที่มีอยู่นะครับเป็นข้อมูลที่มีอยู่แล้วนะท่านไม่จำเป็นต้องเชื่อใครนะครับแม้แต่ผมนะครับท่านไม่ต้องเชื่อนะครับ แต่การลงทุนอะไรหลายอย่างคือจะเอาเงินไปฝากที่ลาวนะครับหรือว่าจะลงทุนอะไรที่นอกประเทศไทย ข้อมูลเนี่ยมันมีหมดนะครับ และมันก็ ไม่ได้ หายากนักอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่ามีเวลาดูหน่อย เงินบาทเงิน กีบเงินดอลลาร์นะครับก็วิ่งทิศทางเดียวกับยูโรเลยนะครับ น่าแปลกใจไหม น่าแปลกใจนะ วิ่งทิศทางเดียวกันนะครับ เงินยูโรมีพลังมากนะครับแต่ตัวมันค่อนข้างที่จะผันผวนนะครับ โอเควันนี้ก็ นะครับ มาให้ดูนะครับท่านก็มากดดูเองได้นะครับพอสมควร ก็ถ้าสนใจที่จะเอาเงินไปฝากที่ลาวนะครับ ก็ แล้วแต่สะดวกนะครับข้อมูลใน Channel ผมก็มีให้บางส่วนแล้วนะครับส่วนที่ ส่วนอื่นท่านก็ค้นหาเพิ่มเติมเองนะครับ วันนี้ก็ มา พอสมควรนะครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ และช่วยอะไร ให้ท่านพัฒนาได้ก็ช่วยไลค์นะครับ ช่วย Subscribe นะครับ แล้วก็ ถ้าชอบเห็นว่ามีประโยชน์ก็แชร์ได้นะครับ แล้วก็ถ้าสนใจโฆษณา ที่ติดมากับคลิปนะครับ ก็ตามสะดวกนะครับ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ